คลิปนี้นะคะเดี๋ยวท่านจะมาสรุปหุ้นกู้นะที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะคะจากแสนสิรินะคะอันนี้เอามาจำหน่ายให้กับนักลงทุนรายย่อยนะมีเงิน 10,000 บาทก็สามารถซื้อหุ้นกู้รุ่นนี้ได้นะคะเดี๋ยวท่านจะสรุปเงื่อนไขนะคะดอกเบี้ยแล้วก็เงื่อนไขอื่นๆนะรวมถึงวิธีการจองซื้อให้เพื่อนๆดูนะคะเดี๋ยวใครสนใจเนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันอีกแล้วนะคะในช่อง Than Money Trick นะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวทันจะมาสรุปหุ้นกู้ของแสนสิรินะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยกำลังจะเปิดจำหน่ายนะคะและเพื่อนๆก็สอบถามกันมาเยอะนะรุ่นนี้นี่ถือว่าเป็น Talk of the Town นะคะเนื่องจากว่าเขาเปิดให้นักลงทุนรายย่อยเนี่ยเข้าไปซื้อด้วยจำนวนเงินที่น้อยกว่าหุ้นกู้ตัวอื่นๆนะคะตัวนี้ก็ 10,000 ก็สามารถซื้อได้เดี๋ยวท่านจะสรุปเงื่อนไขรายละเอียดให้ฟังนะท่านอยากให้เพื่อนๆฟังคลิปนี้ให้จบนะคะเพราะว่าเราจะได้เข้าใจนะท่านมั่นใจว่าคลิปนี้ที่ท่านสรุปมาเพื่อนๆจะเข้าใจเรื่องของหุ้นกู้แล้วก็นำไปตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะก่อนที่จะไปฟังใครชื่นชอบคลิปวันนี้นะที่ท่านออกมาอัปเดตบ่อยๆนะคะช่วยกันกดไลค์นะแล้วก็ฝากติดตามช่อง Than Money Trick นะคะกดติดตามสั่นกระดิ่งเอาไว้นะแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะท่านจะขอสรุปแบบไล่เรียงกันไปนะคะตั้งแต่หุ้นกู้คืออะไรนะคะลงทุนในหุ้นกู้เนี่ยเราได้เงินยังไงนะคะก่อนที่เราจะซื้อหุ้นกู้เราจะต้องดูอะไรบ้างเพื่อตรงนี้ให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนที่เราจะซื้อหุ้นกู้นะคะแล้วต่อไปท่านก็จะสรุปรายละเอียดของหุ้นกู้แสนสิริแล้วก็ปิดท้ายด้วยวิธีจองนะแบบนี้น่าจะโอเคนะคะหุ้นกู้คืออะไรนะคะหุ้นกู้เนี่ยคือตราสารหนี้ประเภทหนึ่งนะคะอันนี้ออกโดยภาคเอกชนนะถ้าตราสารหนี้ออกโดยภาครัฐนะคะเราก็จะเรียกว่าพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าตั๋วเงินคลังนะคะออกหุ้นกู้มาก็เพื่อระดมเงินนะคะหรือว่าระดมทุนเนี่ยเอาไว้ใช้ในกิจการต่างๆของบริษัทนะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะก็คือบริษัทเนี่ยต้องการจะระดมเงินนะคะหรือว่ายืมเงินนะเอาไปใช้ในกิจการนะคะและระหว่างทางที่เขายืมเขาก็จะจ่ายดอกเบี้ยให้กับเจ้าหนี้นะคะหรือว่าจ่ายดอกเบี้ยให้กับเราเนี่ยคนที่ไปซื้อหุ้นกู้นะตามเงื่อนไขที่เขากำหนดค่ะโดยผู้ที่ออกหุ้นกู้นะคะหรือว่าบริษัทเนี่ยในที่นี้คือแสนสิริถูกไหมคะแสนสิริเนี่ยก็จะมีฐานะเป็นลูกหนี้นะคะถ้าท่านนะคะแล้วก็เพื่อนๆหรือว่าใครเนี่ยที่เอาเงินเข้าไปซื้อหุ้นกู้เนี่ยเราก็จะมีฐานะเป็นเจ้าหนี้นะคะหุ้นกู้ส่วนใหญ่ที่เห็นในประเทศไทยนะส่วนใหญ่เขาก็จะเริ่มต้นจำหน่ายนะสำหรับรายย่อยนะคะก็จะเริ่มอยู่ที่ 100,000 บาทนะการจำหน่ายหุ้นกู้เนี่ยก็จะมีทั้งจำหน่ายให้รายย่อยนะคะจำหน่ายให้นักลงทุนรายใหญ่ให้นักลงทุนสถาบันนะแต่ที่ท่านเห็นมาส่วนมากนะคะรายย่อยเนี่ยจะเริ่มที่ 100,000 บาทนะฉะนั้นตัวนี้นะคะถือว่าออกมาตอบโจทย์นักลงทุนรายย่อยนะเพราะว่าเริ่มต้นได้ที่ 10,000 บาทนะคะต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูผลตอบแทนกันบ้างดีกว่าว่าถ้าเราเนี่ยลงทุนหรือว่าเราซื้อหุ้นกู้ฉบับหนึ่งเนี่ยเราจะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของอะไรบ้างค่ะ รูปแบบแรกนะคะที่เห็นแบบบ่อยที่สุดนะก็เรียกว่าเป็นดอกเบี้ยนะคะดอกเบี้ยอันนี้เราก็จะได้รับระหว่างทางในการที่เราเนี่ยถือครองหุ้นกู้นะดอกเบี้ยก็จะมีการจ่ายให้เราปีละ2ครั้งหรือทุกๆ6เดือนนะคะแต่ว่าหุ้นกู้บางรุ่นก็จ่ายดอกเบี้ยปีละ4ครั้งหรือทุกๆ3เดือนนะคะอย่างแสนสิริตัวนี้ก็จะจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนนะคะเงื่อนไขว่าแต่ละฉบับเนี่ยเขาจ่ายแบบไหนเราก็จะต้องไปดูแต่ละฉบับกันนะคะแล้วก็เงินต้นนะเงินต้นที่เราซื้อเข้าไปนะคะเราก็จะได้คืนเมื่อเราถือไปจนครบกำหนดนะคะส่วนดอกเบี้ยที่เราได้รับจากหุ้นกู้ตรงนี้นะคะก็คือเราจะเสียภาษีหักณที่จ่าย 15% นะคะเช่นเดียวกับรายได้ที่เราได้มาจากดอกเบี้ยชนิดอื่นๆนะคะหุ้นกู้อีกหนึ่งแบบนะเดี๋ยวท่านจะสรุปเอาไว้เผื่อในอนาคตเพื่อนๆจะเจอนะคะจะเป็นหุ้นกู้ที่ไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยนะอันนี้เราจะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของส่วนลดนะคะส่วนลดหรือที่เขาเรียกว่า zero coupon bond นะอันนี้ก็คือหุ้นกู้ที่จะกำหนดราคาขายต่ำกว่าราคาที่ตราไว้นะคะอันนี้หมายความว่าวันที่เราซื้อหุ้นกู้เนี่ยเราจะชำระเงินหักราคาส่วนลดไปแล้วนะคะแต่เมื่อเราถือหุ้นกู้จนครบกำหนดนะคนที่เป็นบริษัทนะคะหรือว่าผู้ที่ออกหุ้นกู้เนี่ยก็จะคืนเงินเต็มจำนวนตามมูลค่าที่กำหนดไว้ให้กับเรานะคะยกตัวอย่างนะถ้าหุ้นกู้มูลค่า 1,000 บาทอายุ 1 ปีนะคะเป็นหุ้นกู้ที่ไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยแต่มีส่วนลดให้ผู้ซื้อ 2% อันนี้หมายความว่าวันที่เราไปซื้อหุ้นกู้เนี่ยเราชำระเงินเท่าไหร่คะลด 2% ก็คือเราชำระ 980 บาทนะและอีก 1 ปีข้างหน้านะคะเมื่อหุ้นกู้เนี่ยครบกำหนดนะเราก็ได้เงินคืน 1,000 นะคะตรงนี้เขาเรียกว่าการได้เงินแบบส่วนลดนะใครเข้าใจตรงนี้นะคะพิมพ์เข้าใจให้ทันหน่อยค่ะก่อนที่เราจะซื้อหุ้นกู้นะเราจะต้องดูอะไรบ้างนะคะทันสรุปมาให้3ข้อนะคะแบบสั้นๆนะคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปค่ะข้อแรกนะคะดูอันดับความเสี่ยงของบริษัทนะหรือว่าดู credit rating นะคะอันนี้ก็จะบ่งบอกความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้นะถ้าเราไม่อยากลงทุนในหุ้นกู้ที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปนะคะเราก็ควรจะเลือกหุ้นกู้ที่มีความน่าเชื่อถืออยู่ในระดับที่สามารถลงทุนได้นะคะก็จะแบ่งเอาไว้นะคะก็จะเรียกว่าเป็น investment grade นะคะตรงนี้ที่สีเขียวๆนะคะหมายถึงว่า rating ตั้งแต่ triple A นะคะลงมาจนถึง triple B ลบนะอันนี้คือ investment grade นะคะข้อที่2นะคะก็คือดูรายละเอียดของหุ้นกู้ในฉบับที่เราจะซื้อนะคะว่าหุ้นกู้อันนี้มีระยะเวลากี่ปีนะคะมีการจ่ายเงินให้เราเป็นแบบไหนนะคะจ่ายในรูปแบบของดอกเบี้ยหรือว่าส่วนลดตามที่ฉันพูดไปด้านบนนะคะถ้าเป็นดอกเบี้ยจ่ายให้เรากี่เปอร์เซ็นต์นะคะเราจะได้รับดอกเบี้ยเนี่ยปีละกี่ครั้งนะรวมถึงวัตถุประสงค์นะคะในการออกหุ้นกู้ของบริษัทว่าเขาออกหุ้นกู้มาคราวนี้เขาออกมาเอาเงินไปทำอะไรนะคะข้อที่3นะคะก็อย่าลืมดูเรื่องผลตอบแทนว่าผลตอบแทนเนี่ยโอเคหรือเปล่านะเพราะว่าเราซื้อหุ้นกู้เนี่ยเหมือนเราให้เขายืมเงินถูกไหมคะเราก็จะต้องมีค่าเสียโอกาสหมายถึงว่าระหว่างทางที่เรายังไม่สามารถใช้เงินของเราได้นะผลตอบแทนที่เขาให้เป็นดอกเบี้ยก็จะต้องดูว่าสมน้ำสมเนื้อนะโอเคไหมคุ้มค่ากับความเสี่ยงหรือเปล่านะคะและเพื่อนๆก็อย่าลืมดูเรื่องปัจจัยความเสี่ยงอื่นๆนะของบริษัทที่ออกหุ้นกู้นะคะไม่ว่าจะเป็นหนี้สินของบริษัทประวัติการผิดนัดชำระหนี้นะเคยมีมาก่อนไหมนะคะตรงนี้เราก็จะต้องดูนะงบการเงินอะไรแบบนี้นะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะอารมณ์เหมือนกับว่าถ้าเราเนี่ยให้ใครสักคนยืมเงินนะคะเราก็จะต้องทำไมคะ ตรวจสอบคุณสมบัติเขากันหน่อยนะคะฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆน่าจะมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นแล้วนะคะเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วเดี๋ยวต่อมานะคะเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าหุ้นกู้ของแสนสิริตัวใหม่ล่าสุดอันนี้จะเป็นยังไงค่ะหุ้นกู้ตัวนี้นะคะชื่อว่าหุ้นกู้แสนสิริ i-EASY นะคะอายุของหุ้นกู้ตัวนี้ก็คือ2ปี6เดือนนะคะเป็นหุ้นกู้ที่ออกโดยบริษัทแสนสิรินะคะอัตราดอกเบี้ยก็คือเขาจะจ่ายให้เราเนี่ย 3% ต่อปีนะคะตลอดระยะเวลาที่ถือครองนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยจะจ่ายออกมาให้เราทุกๆ3เดือนนะคะหรือว่าปีนึงเนี่ยจ่าย4ครั้งนะคะดอกเบี้ยงวดแรกก็จะได้วันที่21ธันวาคมนะคะ2564เหมือนที่ท่านบอกนะคะดอกเบี้ยที่เราจะได้รับนะคะการลงทุนตราสารหนี้ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลนะคะหรือว่าหุ้นกู้เนี่ยเราจะต้องเสียภาษีหักณที่จ่าย 15% ก่อนที่เงินจะถึงเรานะคะแต่ว่าหักณที่จ่ายที่เขาหักไปเนี่ยตรงปลายปีเราสามารถหักออกจากยอดภาษีที่เราจะเสียนะคะหรือว่าขอคืนตรงนี้สามารถทำได้นะคะหุ้นกู้แสนสิริตัวนี้นะคะก็จะจำหน่ายในมูลค่าไม่เกิน500ล้านบาทนะคะเริ่มซื้อขั้นต่ำได้ที่ 10,000 บาททวีคูณครั้งละ 10,000 บาทนะคะหมายความว่าเพื่อนๆสามารถซื้อได้ 10,000 20,000 30,000 40,000 อะไรอย่างนี้นะคะตรงนี้ทำให้รายย่อยเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะเหมือนที่บอกก็คือหุ้นกู้เนี่ยปกติแล้วรายย่อยเนี่ยจะเริ่มที่ 100,000 ทวีคูณครั้งละแสนนะคะแต่ว่าอันนี้นะฉีกทุกกฎนะคะเริ่มต้นที่ 10,000 บาทอันนี้ถือว่านำมาตอบโจทย์รายย่อยเลยนะคะจุดเด่นของหุ้นกู้แสนสิริ i-EASY นะคะตรงนี้เดี๋ยวท่านสรุปให้คร่าวๆนะคะข้อ1ข้อ2เนี่ยตรงนี้เขาบอกว่าแสนสิริเนี่ยก่อตั้งมามากกว่า37ปีนะคะทำธุรกิจหลักก็คือการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะสัดส่วนรายได้ก็อยู่ที่ 90% นะแล้วก็มีรายได้ธุรกิจอื่นๆด้วยเช่นบริหารจัดการในเรื่องของนายหน้าอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ถือว่าแสนสิริเนี่ยเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งแล้วก็ได้รับการยอมรับเป็นแบรนด์อันดับ1นะคะของคนที่อยากมีบ้านนะข้อ3นะคะเขาบอกว่าปี 2563 ที่ผ่านมาเกิดวิกฤตโควิด -19 นะแต่ว่าแสนสิริก็ยังมีอัตราการเติบโตที่ดีนะคะมีรายได้สูงสุดในกลุ่มตลาดอสังหานะคะข้อที่4เขาบอกว่าขณะที่ปี 2564 นะปีนี้นะคะยอดขายแล้วก็ยอดโอนเนี่ยได้เกินกว่า 50% ของเป้าหมายที่เขาตั้งเอาไว้นะคะและสุดท้ายนะก็คือข้อที่5นะคะเขาบอกว่าบริษัทแสนสิริเนี่ยเคยออกหุ้นกู้มาแล้ว34ชุดนะคะตั้งแต่ปี 2552 แล้วก็มีประวัติชำระหนี้ที่ดีมาตลอดค่ะวัตถุประสงค์นะคะของการออกหุ้นกู้ก็คือบริษัทเนี่ยจะนำเงินที่ออกหุ้นกู้มาได้แล้วนะคะก็จะนำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจนะคะอันดับความน่าเชื่อถือของบริษัทแล้วก็หุ้นกู้เนี่ยอยู่ที่ Triple B บวกนะคะเหมือนที่พูดไปข้างต้นนะถ้า Triple B ลบขึ้นไปนะคะก็จะอยู่ในระดับของ Investment Grade นะคะหรือว่าเป็นเกรดที่สามารถลงทุนได้นะคะระดับความเสี่ยงก็อยู่ในระดับที่4นะถ้าเทียบกับความเสี่ยง8ระดับนะคะการจัดอันดับความน่าเชื่อถือตรงนี้บริษัทไม่ได้จัดเองนะคะเขาจะมีบริษัทตัวกลางนะมาช่วยจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะคะอันนี้เขาก็จัดโดยบริษัท Tris Rating จำกัดนะคะเมื่อวันที่2กันยายน 2564 ค่ะ หากใครนะคะฟังมาถึงตรงนี้นะรู้สึกว่าน่าสนใจนะสามารถจองซื้อได้ที่ไหนนะคะตรงนี้ก็ไม่ต้องไปธนาคารนะคะอันนี้เขาร่วมมือกับธนาคารไทยพาณิชย์นะสามารถจองซื้อหุ้นกู้ตัวนี้ออนไลน์ได้เลยนะคะในแอปนี้นะก็คือ scb easy นะคะวันที่เขาจะเปิดก็คือเปิดจองวันที่ 16 กันยายนนะคะ 2564 นะตั้งแต่เวลา 8:30 นนะคะตรงนี้เขาก็จะเปิดไปจนถึงวันที่ 20 กันยายน 2564 นะคะโดยที่หากเราต้องการจะจองเนี่ยเราก็อย่าลืมเข้าไปลงทะเบียนรอเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวท่านมีขั้นตอนการลงทะเบียนมาฝากนะคะแบบง่ายๆค่ะการลงทะเบียนการซื้อหุ้นกู้นะคะในแอป scb easy อันนี้สามารถทำเองได้แบบง่ายๆเลยนะคะใครที่ใช้ scb easy อยู่นะอันนี้ท่านลองเข้าไปทำนะเพราะว่าท่านก็ใช้เหมือนกันนะคะ3นาทีเสร็จนะไม่ถึงด้วยนะคะตรงนี้เราก็เข้ามาที่หน้าแอปนะคะเราก็เลือกไปที่การลงทุนนะคะเสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่หุ้นกู้นะพอเข้ามาที่หุ้นกู้ปุ๊บเขาก็จะมีให้เราทวนข้อมูลของเรานะคะที่อยู่อาชีพอะไรแบบนี้นะคะพอเสร็จแล้วก็ส่ง OTP มาก็เสร็จแล้วนะเวลาลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะขึ้นหน้านี้นะคะว่าลงทะเบียนสำเร็จนะอันนี้คือการลงทะเบียนรอเอาไว้นะคะพอเราลงทะเบียนรอไว้แล้วถึงวันที่ 16 กันยายนเมื่อไหร่นะคะ 8:30 นเมื่อไหร่เราก็กลับเข้ามาในแอปนี้อีกอันนี้กรณีใครจะจองซื้อนะคะเราก็เข้าไปที่การลงทุนนะหรือว่า investment นะคะเหมือนเดิมกดไปที่ปุ่มของหุ้นกู้นะคะและเสร็จแล้วพอถึงวันนั้นเนี่ยมันจะมี pop up หรือว่ามีปุ่มที่ขึ้นว่าหุ้นกู้แสนสิริ i-EASY นะใครที่ลงทะเบียนแล้วกดไปวันนี้ยังไม่เจอนะคะเพราะว่าเขายังไม่เปิดนะวันที่ 16 มันถึงจะขึ้นนะคะว่าแสนสิริ i-EASY แล้วเราก็ค่อยกดแล้วเราก็กดกรอกจำนวนใส่พินอะไรแบบนี้เข้าไปนะคะอันนี้ก็คือคร่าวๆที่ทันนำมาฝากกันค่ะวิธีจองซื้อเนี่ยไม่ยากนะคะง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันแต่สิ่งที่ยากก็คือนะคะเราจะสามารถกดได้ทันหรือเปล่านะเพราะว่าเขาเปิดตัวมาแบบนี้นะคะขั้นต่ำได้ที่ 10,000 แล้วก็ไม่ได้ขายเยอะเนี่ยทันคิดว่านักลงทุนรายย่อยหลายๆคนเนี่ยน่าจะสนใจนะรวมถึงดอกเบี้ยก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะคะใครฟังดูแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจพิมพ์น่าสนใจนะคะใครรู้สึกว่ามันยังไม่โอเคยังได้ดอกเบี้ยน้อยไปหรือว่าระยะเวลานานไปเราไปลงทุนอย่างอื่นดีกว่านะคะก็พิมพ์ว่ายังไม่โดนนะลองคอมเมนต์กันหน่อยนะอยากรู้ว่าอะไรจะมากกว่ากันนะคะแล้วก็อันนี้ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าท่านไม่ได้มาชี้ชวนนะคะไม่ได้มาชี้ชวนการลงทุนหุ้นกู้นะเป็นเพียงการสรุปนำมาฝากนะคะเพื่อนๆจะลงทุนนะเงินของเพื่อนๆจะต้องไปศึกษาต่อนะคะเดี๋ยวท่านจะใส่ลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะลองกดเข้าไปนะคะในลิงก์ของแสนสิริอ่านดูทำความเข้าใจอีกรอบนึงนะคะจัดสรรเงินเย็นว่าเราเนี่ยเหมาะไหมถ้าเราโอเคนะคะเราคิดว่าดีกับตัวเราเหมาะกับเราเรามีความรู้ความเข้าใจก็สามารถลงทุนได้ใครที่คิดว่าไม่เหมาะนะคะเราก็ไม่จำเป็นนะการลงทุนมีมากมายนะคะเราก็ค่อยเลือกในสิ่งที่เหมาะกับเราก็ได้นะวันนี้ไปแล้วนะคะใครชื่นชอบคลิปนี้บ้างนะคะพิมพ์บอกกันหน่อยนะคะอยากดูคลิปอะไรต่อไปนะเดี๋ยวท่านจะมารีวิวให้เรื่อยๆนะวันนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย